ขายบ้านเดี่ยว 2 ชั้นหมู่บ้านสาริน 1 ราคาขาย 5.9 ล้านบาท ขายราคามิตรภาพซื้อแล้วคุ้มกำไร ตั้งอยู่บนถนนอุบลตระการตรงข้ามตลาดก้านเหลือง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ติดต่อคุณอ้อยโทร 0897173177 oilporn@gmail.com
Line ID at 0897173177.
รายละเอียดบ้าน เนื้อที่ดิน 140 ตรว บ้านสร้างเต็มพื้นที่ รูปที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู ฮวงจุ้ยรับทรัพย์ 4 ห้องน้ำ 4 ห้องน้ำ 1 ห้องสมุด built-in เก็บหนังสือได้มาก 1 ห้องแม่บ้านและห้องน้ำ 1 ห้องเก็บของ ทั้งบ้านมีแอร์ทั้งหมด 7 ตัว ห้องรับแขก built-in ครัว built-in 1 ห้องฟิตเนสขนาดใหญ่สระว่ายน้ำมีไฟใต้น้ำเปลี่ยนสีได้ระบบน้ำเกลือในร่มห้องอาบน้ำ 1 โรงจอดรถจอดรถได้ 2 คัน สามารถจอดหน้าบ้านได้เพิ่ม 3 คัน มีมุ้งลวดเหล็กดัดแข็งแรงยังไม่เคยโดนขโมยขึ้นหรือโดนงัดแงะ ปลูกต้นโมกรอบบ้านสภาพโดยรวมร่มรื่นมาก ด้านหลังบ้านต่อเติมยาวเป็นที่เก็บของที่ซักล้างทำงานของแม่บ้านได้ สภาพบ้านโดยรวมอยู่ในสภาพดีมีการบำรุงรักษาอย่างสม่ำเสมอ สาเหตุที่ขายผู้ขายต้องการขยับขยายไปอยู่บ้านที่มีขนาดกว้างขึ้น บ้านนี้อยู่แล้วร่มเย็นเป็นสุขเจ้าที่ดีมากเจริญรุ่งเรืองไม่เคยมีเหตุร้ายไม่เคยมีใครเสียชีวิตในบ้าน อยู่ในซอยที่ 1 ใกล้ถนนใหญ่มากสามารถเดินมาที่ถนนได้อย่างปลอดภัยและในขณะเดียวกันก็ไม่ได้ยินเสียงรถยนต์ดังรบกวน ทำเลทองฝั่งตรงข้ามเป็นตลาดก้านเหลืองมีเซเว่นอีเลฟเว่น โลตัสเอ็กเพรส มินิบิ๊กซี ร้านขายยาร้านอาหารร้านค้าจำนวนมากเดินทางสะดวกมากถนน 4 เลน เพื่อนบ้านเป็นมิตรเป็นชนชั้นกลางทั่วไปไม่มีเสียงเอะอะรบกวนไม่มีการทะเลาะวิวาท ค่าส่วนกลางถูกมาก เดือนละ 500 บาท มีรปภ.เฝ้าเฉพาะกลางวัน เจ้าของบ้านเป็นคนใจดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีศีลธรรมไม่เบียดเบียนและเอาเปรียบใคร ความในใจเจ้าของบ้านอยากจะบอกว่าเสียดายบ้านหลังนี้